ช่วงดูดีมีชัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงดูดีมีชัยวันนี้นะครับ Chai MakeUp จะมาแนะนำของ เรื่องของสาวๆที่อาจจะแต่งหน้าก็ได้ไม่แต่งหน้าก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของอาการแพ้เครื่องสำอางครับเพราะว่าการแพ้เครื่องสำอางเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ฮะ การแพ้เครื่องสำอางเนี่ยพี่ชัยขอแยกเป็น2ประเภทด้วยกันนะครับนั่นก็คือ ผื่นระคายสัมผัสนะฮะใครที่เป็นผื่นขึ้นมาเขาเรียกว่าผื่นระคายสัมผัสก็คืออาการแพ้ที่เรียกว่าเกิดขึ้นทันทีที่สัมผัสเครื่องสำอางนะครับนั่นก็คือพวกที่แบบว่าอย่างที่เราใช้พวกกรดผลไม้ AHA BHA อย่างเงี้ยหรือว่าก็พวก ยาแต้มสิวอย่างเงี้ยฮะหรือว่าสารสครับบางอย่างที่เราใช้ในการดูแลผิวหน้าเนี่ยถ้าเกิดอาการแพ้เหล่านี้เนี่ยครับ เขาเรียกว่าเป็นอาการแพ้ผื่นระคายสัมผัสนะฮะก็คือเกิดขึ้นทันทีแต่ว่าเป็นอาการที่เรียกว่าไม่รุนแรงมากฮะอาการนี้อาจจะเกิดขึ้นแป๊บเดียวหายนะครับแต่คุณผู้ชมครับถ้าเกิดขึ้นแล้วก็อาการรุนแรงขึ้นหรือว่ายังไม่หายภายใน 2-3 วันนะครับคุณผู้ชมต้องรีบไปพบแพทย์ด่วนเลยนะฮะเพราะว่าจะทำให้เกิดอาการมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับอาการอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอาการผื่นแพ้สัมผัสอันนี้จะเกิด ระยะยาวนานนิดนึงในการที่จะเกิดอาการนะครับอาจจะ5วันหรือ7วันนะครับพวกสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อที่เราไปสัมผัสพวกสารกันบูดอย่างเงี้ยหรือไม่ก็พวกสิ่งที่ผสมเข้าไปในเครื่องสำอางของเราอย่างพวกน้ำหอมอย่างเงี้ยสารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองง่ายมันอาจจะใช้ระยะเวลาในการก่อตัวหรือว่าแบบ เกิดอาการเนี่ยนานนิดนึงนะครับอย่างเช่นมันเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเป็นรอยแดงขึ้นมาก่อนนะครับหรือไม่ก็เกิดเป็นผื่นคันขึ้นมานะครับหรือบางคนที่เกิดอาการมากๆเนี่ยอาจจะเกิดการอักเสบของผิวหนังเลยก็เป็นได้ครับ ทีนี้Chai MakeUp อยากจะแนะนำคุณผู้ชมสักนิดนึงนะฮะว่า เบื้องต้นการรักษาดูแลสำหรับตัวเราเองเบื้องต้นที่สามารถอยู่บ้านนะครับเราจะต้องดูแลยังไงนะครับคุณผู้ชมอย่างแรกเลยครับคุณผู้ชมจะต้องหยุดใช้เครื่องสำอาง อย่างอันตัวนั้นทันทีเลยครับเพราะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากอาการแพ้นะส่วนใหญ่นะครับจะเกิดขึ้นจากเครื่องสำอางที่เรายังไม่เคยใช้ฮะ แต่ทีนี้บอกว่าคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราใช้เครื่องสำอางหรือว่าครีมหลายๆตัวนะฮะเราจะรู้ได้ไงครับว่าตัวไหนเราแพ้นะครับคุณผู้ชมหยุดทุกสิ่งทุกอย่างเลยฮะที่เราใช้อยู่นะครับแล้วทีนี้ก็เริ่มมาดูนะครับว่าตัวไหนที่เราแพ้ก็ต้องยอมเสียเวลาสักนิดนะคุณผู้ชม อาจจะทดลองตัวที่เรายังไม่เคยใช้มาก่อนเป็นตัวแรกนะครับเราทดลองอาจจะทดลองที่หลังแขนของเราก็ได้นะครับข้อพับก็ได้นะครับ โดยแบบ ใช้ไปทีละตัวนะครับแล้วก็ตัวหนึ่งถ้าเกิดเราใช้ไป5วันถึง7วันแล้วเนี่ย อันไหนที่มีอาการแพ้เนี่ยเราก็ต้องไม่ใช้ตัวนั้นถาวรไปเลยครับ ทีนี้อยากจะแนะนำคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะฮะว่าถ้าเกิดเราจะทดลองยังไงในการที่จะดูว่าตัวไหนเนี่ยเรามีอาการแพ้ไม่แพ้แล้วก็เราไม่อยากที่จะทดลองบนใบหน้าของเรานะครับก็อาจจะใช้เป็นที่อย่างเงี้ยฮะเราอาจจะแต้มเป็นแบบเนื้อครีมหรือว่าเครื่องสำอางนะครับบนที่ท้องแขนของเรานะฮะ หรือไม่ก็บริเวณ ข้อพับนะฮะ ตรงนี้นะฮะเพราะว่าบริเวณท้องแขนหรือว่าข้อพับของเราเนี่ย เป็นบริเวณที่มีผิวหนังใกล้เคียงกับผิวหน้าของเรานะครับ แล้วเวลาที่เราทาลงไปนะฮะ คือทาทิ้งไว้อย่างนี้นะฮะไม่ต้องทาแบบว่า ให้ทั่วผิวนะเราจะได้รู้ว่ามันเกิดอาการแพ้ไหมนะครับทาบริเวณเดิมนะครับซ้ำประมาณ 3-5 วันนะครับแล้วก็เราจะได้ทราบว่า ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยมันจะเกิดอาการแพ้หรือไม่นะครับคุณผู้ชมลองไปใช้ดูกับตัวเองนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับวันนี้Chai MakeUpต้องจากลาไปก่อนครับพบกันสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ